สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น เกม Metal Slug Awakening อ่าก็ Metal Slug Awakening นะอ่าฮะก็มาเจออีกครั้งนะครับ ก็จาก part เก่าแล้วก็มาเลย คุยกันต่อ
ฟีโอ ลมอะไรหอบเธอมาได้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
<laughs> ลงอะไรบอกเธอไม่ได้ ลมแห่งความน่ารักไง
ขอบคุณพระเจ้าที่นายปลอดภัย
พระเจ้าเนี่ยปลอดภัย
นายเข้าไปในพายุแล้วก็ขาดการติดต่อไปทำทุกคน
เล็กน้อยน่าไม่ต้องห่วง แล้วทำไมถึงรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่
มีสายฟ้าฟาดเกิดขึ้นใกล้ๆค่ายของมอร์เดน ใกล้ๆนี้ก็มีแต่เขตเมืองคัมเต้ที่เจอแบบนี้
มาคุยให้เสร็จคุยให้เสร็จอ่าตอบไหมเราตอบด้วยเหรอคุยเรื่องสายฟ้านี่เถอะเออ
นายหาสาเหตุของสายฟ้าฟาดได้หรือยัง
อ๋อมีมีมีความสัมพันธ์ด้วยเหรออ๋อความสัมพันธ์เป็นเลข
ฉันเคยเห็นคนที่เรียกสายฟ้าได้ เขาเคยช่วยมอร์เดนเอาไว้
ก็พวกเขาเป็นเพื่อนกัน งั้นที่ทัพมอร์เดนอยู่ที่นี่มากมายก็ชัดเจนแล้วล่ะ
น่ารักเว้ย น่ารักเว้ย
อีกเดียวทัพมอร์เดนก็จะกลับมาแล้ว ต้องรีบแล้วล่ะ
มาตรงนี้เลยนะ
ได้ พาคนงานเหมืองคนนั้นไปด้วยเถอะ
ใครอ่ะ
ระหว่างทางฉันเห็นเขาโดนทัพมอร์เดนจำนวนมากตามไล่ล่า
อืม คนคนนี้หน้าตาดูคุ้นๆนะ ไม่มีปัญหา ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ ไปรอนานแล้วเนี่ย ไปดิ อ๋อมันโหลดอยู่ อ๋อเป็นเป็นด่านเป็นด่าน story story ว่างั้น ไปอย่าช้าอยู่เลยอ๋อกดตัวนี้ก่อน ตาสู้ อ่า mission เริ่มแล้ว ยิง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  รถถังรถถัง ยิงไปยิง ลุงลุงไหมลุงไหมโว้ย ลุงให้ของดิลุง เออมา ไปเผาเผากระท่อมอืม ยิงรัวๆอืมระเบิดระเบิดระเบิดตุ้ม ลุง ช่วยลุงแล้วกระตุกกระตุก โอ้ย เออ มายิงตัวอยู่ก่อนระเบิดระเบิดระวัง อุ้ย มันมันฟันเราด้วยโอ้โหอะไรของอยู่นี่
ได้เวลาสาดกระสุน
อืม ลงใจ ใครโทรมาอีกอะ ระเบิดแล้วอ๋อสองครั้ง ต้องใช้ชื่อฟันตูด เออเออใช้ก่อนได้เหมือนกัน เออระเบิด น้ำแข็ง ไม่ต้องขึ้นมา อะไร ยิงไม่ร่วงเหรอ อ่า มาแล้ว อุ้ยปืนเอลปืนเอล เลเซอร์ มีจำกัดด้วย โอ้ฮาลูเคน อุ้ยเลเซอร์โอ้ย มันช่วยยิง ฮาลูเคนนิวชัด อุ้ยมาจากไหนฮาลูเคน
นี่ท่านมีของที่อยากได้ไหม
เอ่ออยากแข็งแกร่งขึ้นอยากถ้าอยากได้ทั้งหมดอยากแข็งแกร่งขึ้นดีกว่าอ่ะ
นี่ละแกร่งพอไหม
พอ เอาไว้ก่อนเออสวองสวาน รถไฟเหาะ โอ้ไปเก็บเพชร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 อ๋อ เออขึ้นควร โอ้สามดีด้วย เออ เออ เออโอ้เออเออจะฟังได้ไหม เออ เออ เอ้ยโดนโดนไม่ได้โอ้น้ำมันโอ้ยไม่เห็นน้ำมัน แล้วหนีอย่างเดียว โอ้เหินเป็นอากาศอืม อือหือ โอ้ยก็ขาด ทำไม อ๋อได้แต้ม อ๋อไม่มีอะไรใช่ไหม มา แล้วไงต่อ โอ้โหรถถัง เจออะไรนี่เรา ไอออนโคโคโคมาเหรอ
ได้เวลาสาดกระสุน
เออสักกระสุนอุ้ยไม่ได้ตรงนี้มันยิง เออ มา ตรวจหนู โอ้ย โอ้ย ดีโดดทันโดดทันดีอะลุงช่วยด้วยลุงได้ยาลุงให้ยามา อือหือยากยากอยู่ อ่อนจุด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 อ่อนไหม เติมเม็ดก่อนโดนไปแล้วหนึ่งดอก โอ้ย มันมันติดตามได้ด้วยเนาะ มาคูณสามแล้วหลอดคูณสามแล้ว
ได้เวลาสาดกระสุน
แล้วสาดกระสุน มายิงเลย ตายยังตายแล้ว โอเคตายแล้วได้จิ๊กซองส่วนอะไรสักอย่าง Mission complete โอเคจะเล่นสักสอง part นะ จะเป็นไปได้ สถิติใหม่ น่าจะมีให้สุ่มด้วยแหละผมว่า จะคุยคนเหมืองกันที
ไอ้รอยการขุดแบบนี้นายคือเจ้าหัวขโมยคนนั้นเหรอ
ขโมยอะไรกันใครขุดเจอก่อนก็ได้ก่อนดิเข้าใจเปล่า
อ๋อ <laughs> เออใช่ใครเจอก่อนก็ได้ก่อนถูกต้อง
แต่แต่ว่าที่แบบนี้มีสมบัติจริงๆเหรอ
จวงหัวกูหรือเปล่าเนี่ย
พูดมากจริงๆลองขุดเองดิเดี๋ยวก็รู้
เออถูก เองเดี๋ยวก็รู้อ๋อ <laughs> เมฆขุดจริงๆด้วยมันจะขุดอะไรอ่ะ เออทีเดียวเจอแล้ว อ๋อนี่คือการสุ่มใช่ไหม เออนี่คือการสุ่ม ยืนยัน อ๋อคือการสุ่ม เนี่ยต่อคุยต่อไหม อ๋อกดตรงนี้ก่อน อ๋อกดปึ๊บแล้วอาวุธ อ๋อแบบนี้ด้วยเหรอ อ๋อเป็นอาวุธโอเค
ว้าว Rapid Machine Gun ขึ้นชื่อด้านความเร็วในการยิงสามารถโจมตีเป้าหมายแบบกลุ่มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยล่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ยาบ้าจริงทำไมได้ถึงเจอมันก่อนฉันได้ล่ะ
<laughs> เราใช้ของทองเราใช้เราเราใช้ของโกงเราเป็นเทพทู
เออแต่มันไม่ make sense เอาซะเลยอ่ะนี่มันเป็นเพราะดินหรืออีเตอร์กันนะ
ฮิตเตอร์คืออะไร
จะสนใจเรื่องนั้นไปทำไมเล่า จะไปไหนก็ไปไปอย่ามาขวางทางฉัน
เออ เออ อ๋อรับรับรับสาย
จ่าสิบเอ็ดฟิโอข่าวทัพศัตรูล่าสุดส่งเข้าไปในระบบของเธอแล้วตรวจสอบด้วย
<laughs> ซานเซโย สายญี่ปุ่นเนี่ยปะเนี่ยผมทองเดี๋ยวว่า
รับทราบรบกวนด้วยรูมิ
ลูมิไอญี่ปุ่นแต่ผมทอง
ทุกคนที่กำลังทำภารกิจอยู่ก็ด้วยอย่าลืมตรวจสอบด้วยล่ะ
อ่ะฮะ โอเคคุยกับนี่ต่อ
รูมิเนี่ยหูตาไวดีจริงๆข่าวว่ายังไงบ้าง
ไอคนที่เรียกสายฟ้าที่ว่าเนี่ยมันใช่รูปปั้นสฟิงซ์หรือเปล่า
ก็สปริง
ใช่แล้วเธอหามาเจอแล้วเหรอ
รูปปั้นไอ้กึ่งเสือกึ่งคนเหรอ
เออ ดูจากตำแหน่งมันอยู่ไม่ไกลจากเราแล้วล่ะ
งั้นจะรออะไรล่ะมาลองเจ้าปืนใหม่นั่นเลยละกัน
เออไป
แล้วจะเอายังไงกับคนงานเหมืองล่ะมันอันตรายเกินไปถ้าจะพาเขาไปด้วยนะ
ให้มันขุดไปเถอะ
เออนี่เขาเริ่มขุดอีกแล้วอ่ะคงไม่ไปกับพวกเราแล้วล่ะ
เออ
ฟิโอเธอดูเขาไว้แล้วกันและส่งข่าวไปให้ศูนย์ใหญ่เพื่อขอกำลังเสริม
เออ
ให้ฉันอยู่คนเดียวเนี่ยนะเอาจริงดิ
ถูกต้อง กับผู้ชายตัวเดียวคนเดียวนะสองต่อสอง <laughs> นักขุดซะด้วย นะข้าจะจัดการศัตรูทั้งหมดเรื่องแค่นี้ไม่ยากสำหรับเจ้าเออ
นั่นมันก็ใช่แหละ คนงานเหมืองเขาค่อนข้างพิเศษน่ะไม่แน่ใจว่าจะรับมือไหวหรือเปล่า
นะ อะไร
ถ้าเกิดมันจำเป็นอะนะ ก็ทำให้เขาสลบไปก็ได้
เออถูกจะแรงเจ๊เจ๊แรงก็ได้
อืมโอเคฉันจะอยู่ที่นี่ระวังตัวด้วยล่ะมาโค
เออไม่เป็นห่วงผู้หญิงเลย
ชิปจอยนะหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
ใช่ ไปต่อ อ่าแต่เจอบอสนี่เจอบอสชัวร์ อ๋อมันยังไม่บอสมั้ง อ่ะปุ๊บ อ่ะฮะ ไปทางนี้เหรอ อ๋อไอ้ทาสู้ใช่ไหม จะสตาร์ทโอเคจบด่านนี้ผมก็ปิด part นะครับค่อยมาเล่นกันใหม่ <laughs> น่ากินครับน่ากินมาม่าอีกแล้ว ลูกปืนดีว่ะ ทำไรโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกระเบิดไม่เอาลูกระเบิด โดนจนได้ บอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา สนใจ เอาเพิ่มหลอดด้วย โอ้ย โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ไม่เอาไม่ใช่ คนขี่อูฐ ไม่ชอบคนขี่อูฐสร้างระเบิด เปลี่ยนแม็กก่อนเปลี่ยนแม็กก่อนใช้ได้ตลอดเลยเนาะ มันยิงข้างล่างด้วย ยิงหัว ยิงเป็นเนื้ออาเคตายแล้ว ได้ส่วนประกอบด้วยเนี่ยส่วนประกอบอะไรสักอย่างแหละ โรบฮอปโอคีอูดคีอูดครับอูดครับน่าใช้แรงงานสัตว์อีกแล้วเรา อ๋อยิงฟูเลเซอร์โอ้ดี มายิงพึ่งยิงพึ่ง อ่า โอ้ยโอ้ยเจ็บมีแมงป่องด้วยสกอร์เปียน อ๋อเรียกสายฟ้าได้ เออดีที่คุณลองหมดแล้วไม่รู้ว่าใช้ตอนไหน เป็นแม่นเหมืองขุดอีกแล้วขุดอีกแล้วนะ ไม่ใช่อะไร ไปไม่ได้ ไม่ทันดู อ๋อนี่สฟิงค์ อ่าตาแดงวาวเลย อ่าจับนิมิตสฟิงค์ อ๋อไม่ไฟ อุ้ย มันอูดมันกระโดดได้ด้วย อุ้ยมิติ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 ใหม่แห่งการกระโดด ไฟฟ้า มิติใหม่การกระโดด <laughs> มิติใหม่การกระโดดโอ้ยโอ้อะไรของมันปาเลเซอร์ไม่โดน หรือว่าโดนวะ ไม่เอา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 อุ้ย อ่ะฮะ ไม่เอา ซื้อบินโอ้ยม้าหลับเลย
ได้เวลาสาดกระสุน
หลับเลย โอ้โหพอเอาดิ พอยิงเอาดิ ไอ้ตรงหัวมันตรงหัวมัน ตรงหัวมัน โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ยตกไปแล้วเป็นไง กับโอ้โหโหด มาใหม่ เออ ตรงหัวมัน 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 อะไรเนี่ย โอ้โหอือหือ โหดโหด ตรงหัวมัน โอ้ยโหดจัด ไม่อย่าโดนนะ ขี่ไม่ค่อยคล่องด้วย อย่าโดนนะ เออ
ได้เวลาสาดกระสุน
สาดกระสุนฟังตะก่อน ฟังแล้วก่อนชนะพอดี โอ้ยอยาก เอาได้มาขุดด้วย
Mission complete.
อ๋อเดี๋ยวพ่อเก็บได้มาเก็บตั้งสิบชิ้นนะไอ้ไอ้ ไอ้ที่ว่าเสียมปะ สถิติใหม่เนี่ยเสียมหนึ่งชิ้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาขุดเจาะ สักสิบอัน
ไร้ประโยชน์สิ้นดี
ฮ่าฮ่าเย้
ถูกพวกมนุษย์กำจัดได้ง่ายๆ
อ๋ออูดอูดวิ่ง <laughs> อูดวิ่ง
ใคร
ตัวข้า
อะไรอีกอะ
พูดนะเย้ย
จะเป็นผู้ครอบครองดาวดวงนี้
ฟาโรห์หรือว่าอะไร
จงเพลิดเพลินกับชัยชนะปลอมๆของเจ้าไปก่อนเถอะ
อ๋อ อ๋อนี่บอสทั้งหมดจะจำกัดเอ้ยเราจัดการเหรอ ไม่ขุดได้ไหมอ่ะเอออยากขุดที่อื่นอ่ะ อัปเกรดใช่ไหม เออใช่ มีทั้งหมดสี่สิบ อ่าอัปเกรดก่อน อ๋อ อือฮึอัพเลเวล อัพถึงเท่าไหร่อ่ะ อ๋อ
พี่ชายคนนี้
ทำไมถึงไม่ยิง
ไม่ยิงยิงใคร
ยิงเจ้านั่นน่ะเหรอ โฮโลแกรมเนี่ยนะ
โฮโลแกรม
พ่อใจเย็นก่อนเหมือนเขาจะเป็นคนต่างถิ่นคงไม่รู้สถานการณ์ของเมืองคัมเต้
โฮโลแกรมมันยิงไม่โดนไง อ๋อ
เงียบซะ
เฮ้ยพี่ชายใจเย็นก่อนฉันขอแนะนำตัวก่อนนะ ฉันคือพันตรีมาโครอสซี่จากกองทัพมีอะไรให้ช่วยไหม
อ๋อฮะ พันตีเลยเหรอ
ไม่ต้อง
พ่อ
อาแลมเหรอ
จะไปแล้วเหรอ
ลูกกลับไปก่อน
ชื่ออะไร อาลิม
แล้วพ่อไม่ไปกับหนูเหรอ
ลีน่า
พ่อพ่อจากบ้านมานานแล้วนะไม่คิดจะกลับไปที่บ้านบ้างเหรอ
เออ
ฉันไม่มีบ้าน
อ๋อ
จนกว่าจะหาอัญมณีทั้งสี่เจอและกำจัดปีศาจตนนั้นให้ได้ ไม่มีที่ให้ฉันกลับไปหรอก
พ่อ พ่อ
ไปซะแล้วเอาเป็นพ่อเลย เหนื่อยใจ
สาวน้อยเธอไม่ต้องเสียใจไปพ่อลูกทะเลาะกันก็เป็นเรื่องปกติ
ถูกต้อง
เขาก็เป็นแบบนี้ตลอดฉันชินแล้ว
เออพ่อของเธอมีความแค้นกับโฮโลแกรมเมื่อกี้เหรอ
โฮโลแกรม
นายหมายถึงฟาโรห์เหรอเขาคือศัตรูของตระกูลบาสเต็ดไม่สิของชาวเมืองคัมเต้ทุกคนต่างหาก
เออฟาโรห์ อ๋อ
ฟาโรห์งั้นเหรอ ชื่อนี้เหมือนเคยได้ยินเมื่อนานมาแล้ว
เขาคือฟาโรห์คนสุดท้ายของอาณาจักรโบราณ อายุประมาณ สี่พัน ปีได้
โอ้ยเยอะเยอะจัง
สี่พันปี
เออตกใจด้วย
ถึงแม้เจ้านั่นจะดูไม่ปกติ
กูตกใจคนเดียว
แต่อยู่มาได้สี่พันปีมันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
เออ
ใครว่าจะไม่ได้ล่ะตำนานว่าเขาเป็นคนปลดล็อกพลังต้องห้ามบางอย่างถึงได้มีชีวิตอมตะ
อ๋อ
เทพธิดาสงครามผู้ยิ่งใหญ่บาสเตตทำได้เพียงขังเขาไว้ในพีระมิดชั่วคราวเท่านั้น
อืมเพราะงั้นพ่อของเธอเลยตามหาอัญมณีทั้งสี่
อัญมณีทั้งสี่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่โลกถือกำเนิดมันสามารถชำระล้างความชั่วได้
อ๋อเนาะ
ของดีนี่ดูขลังดีเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรชัดๆ
เช่
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
มหาสมุทรเตไซนะ
เบาะแสของอัญมณีนั่นน่ะมีกลอนบางประโยคได้บอกไว้
ว่า
เมื่อแสงสว่างของโลกค่อยๆสลายไป
อ๋อนี่
พลังชั่วร้ายก็จะค่อยๆตื่นขึ้นมา อัญมณีลาวา
สกอร์เปียน
ทำให้แกนดินเดือด
อ๋อวนบอสบอสบอสต่อไป
อัญมณีชำระล้างเข้มข้นกว่าความมืด
เต่าทอง มีเต่าเต่าทอง
อัญมณีแม่เหล็กแปลงเป็นบัญญัติทะเลทราย
อวกาศเนี่ย
อัญมณีดูดพลังเป็นของผู้พิทักษ์คนสุดท้าย
ถ้าจะโง่ตัวนี้ โอเคครับโอ้ <laughs> ลึกมากลงใต้ดินเลยเนี่ยอ๋อ โอเคแล้วโอเคครับผมขอจบ part นี้ไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนนะครับก็ฮะก็ถ้าชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องผม นะฮะกำลังใจช่องผมนะครับอ่าฮะ จบนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายก็เจอใน อี พี ต่อไปเด้อ